เฮ้ยแต่เชียงใหม่ยังไปไม่ได้เลย เราก็เห็นเขาบอกว่าส่งคะแนนคัดแต่ไม่ไปเห็นให้ mark ไว้ว่าไม่ไปคะแนน เอาไปหรออ้าวนึกว่าสละสิทธิ์ เห็น mark ไว้เห็นคะแนนใหม่ยังที่สุดท้าย690นะคะชมรมขั้นเทพไปย้อนไม่ถึง160กูจะกระทืบติดดินเลย
มีตัวเท่าไหร่ครับเอาตัวเท่าไหร่เนี่ย
705 แต้ม
ตอนนี้เราอยู่ในงานเลี้ยงลีนะครับของวันจันทร์นะครับ
วันน่ะไม่อยากทักทายเขา ถ่ายใกล้มากอ่ะพี่สาว
พี่ตัวเล็กกว่านะ
โอ๊ยไม่เอาอ่ะหนูหน้าด้านอ่ะ
ต่อไปจะเป็นงานตักอาหารนะครับงานเลี้ยงลีนะครับอยู่กับมาริโอนะครับแล้วก็น้องปุ้ยนะครับ
หิวครับหิวมากเลยอ่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งยุ่งกับเวลากินค่ะ
สัมภาษณ์แชมป์สวัสดีครับแชมป์มินิมาราธอนนะครับรู้สึกไงบ้างครับที่ชนะ
ครับ ก็ดีใจครับ
แบบอุบาทติดชาติชั่ว
รู้สึกว่าคู่แข่งเป็นไงบ้างครับภูมินเป็นไงบ้างครับภูมินเป็นไงบ้าง
เก่งครับเก่งครับ
แย่งกันชาวบ้านเขา
ยังไม่รู้ตังยังไม่รู้ชนะตัวเองเลยว่าชนะพี่
นะครับโดนใครกดครับโดนใครกดครับ
เฮียครับ
รู้สึกไงครับที่ชนะเกรดโอแบบท่วมท้น
ก็ดีใจครับ
มีอะไรอยากฝากไปถึงนักกีฬาเกรดโอที่โดนกดอย่างท่วมท้นไหม
คือทุกอย่างมันมีมันลูกบอลลูกกลมครับ
ดูว่าลูกกลม็
ก ต้องมีกันบ้างครับ
แล้ว40,000จะเอาไปทำอะไรบ้างครับ
เก็บอย่างเดียวเลยครับ
เก็บอย่างเดียวจริงนะครับ
เก็บอย่างเดียวเลยครับ
โอเคครับ คุณโอครับเป็นไงครับวันนั้น
เสียใจครับยังไม่ติดครับ
โยนเท่าไหร่ครับโยนเท่าไหร่ครับ
โยน682ครับแพ้2บิน
แพ้กูนี่นะได้ข่าว เฮ้ยอภิวิทย์ครับอภิวิทย์ครับวันนั้นโยนเท่าไหร่ครับ
ครับ 721ครับ
ครับยืนที่เท่าไหร่ครับ
ฮะอยู่ที่3ครับ
ยืนอยู่ ที่3แล้วจบที่เท่าไหร่ครับ
ที่4ครับ
ทำไมล่ะครับ
ก็สเต็ปน้องๆก็โยนกันดีเกินครับ
อ๋ออ่อยให้เกรดโออ่อยให้
ไอคนชนะโยน 24อะครับ
มีเท่าไหร่วะ ชนะโยน24
คนถัดมาโยน23อะครับ
อ๋อ
เขาบวกกันคนละ10นะครับ
ลาพิวิทย์โยนไปเท่าไหร่ครับ
ถ้า170
170
โอเคนะครับนักกีฬาเกรดโอ สุดท้ายฝากอะไรถึงคนใน iBowl นะครับ
ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ
แล้วก็จะได้เจอนะครับไทยแลนด์เพน
ก็ครับ ก็พูดไม่ถูกครับ
โอ้โหมีเนย ร้องเพลงนี้เลยเหรอ
ร้องดีๆนะออกสื่อออกสื่อ
YouTube
YouTube นะ YouTube
หรอ
อุ้ย ไม่นั่งเหรอ
ใจเราอยู่ ผูกไว้ไม่ให้เราห่างกัน คือความห่วงใยที่เธอให้ฉัน คำพูดเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมาให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่เธอลึกซึ้งถึงคุณค่าผ่านมาจากถ้อยคำนั้นผ่านมาจากสายตาฉัน มองใครต่อใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน กินดังมาก เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉาในใจ ทำไมไม่เป็นไม่มีอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้าใจ มีเพียงความเหงาที่เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาอยู่นั้นคือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกายไม่มีใครเลย
ได้อะไรครับ ได้อะไรครับ
ได้หม้อ
ได้หม้อมาโอ้
หน้าหม้อ
ไม่มีใครเล่นเล่นตัวเอง ได้อันนั้นแหละได้
เออ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับ
มา
iBowl master แห่ง iBowl นะครับ
นะครับ
สัมภาษณ์พิเศษครับนอกรอบ
ครับนี่ครับเรามางานเลี้ยงลีกของ SF งามวงวานนะครับ และผมก็ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ
มันคือ
มันคือหม้อ พลาสติก อย่าคิดว่าเหมือนหม้อทั่วไป หม้อนี้เข้าไมโครเวฟได้ ไม่ละลาย ไม่ติดกระทะ ไม่เป็นมะเร็ง และไม่มีสารเคมี ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ SS ไตโบงามวานและนี่ครับอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านที่ได้หม้อเหมือนกัน
ขอบคุณมากหันกลับไปหา
และยังมีอีกหลายท่านที่จะได้รับหม้อแบบนี้ เยี่ยมจริง ๆ เลยจอชคุณกำลังมีปัญหากับการอุ่น
คุณเคยมีปัญหา
พลาสติกละลายหรือเปล่า
ไม่ครับ
ซาร่าซาร่า
ตั้งแต่หนูใช้อันนี้ขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากเลยอ่ะ
ดีจริง
จริงๆโอ้เจ้าจอสถ้าท่านโทรมาภายใน 15 นาทีนี้
เราจะแถมพลาสติกที่ห่อมันให้ด้วย
ถูกต้องครับผมภายในราคาแค่ 55 บาทเท่านั้นเองครับผม
48 บาท
อ่ะ48แล้วครับ
36 ด้วยมีป้ายแดงทับอีก
โอ้ยโกงราคาโกงราคา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยให้ดูใกล้ๆ นี่ 48 8 นะ แต่ว่าเดอะมอลล์ขาย 36 บาท
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับ งานนี้จะต้องมีการส่งคลิปนี้ไปสคบ
ตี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 ทับตีทับตี
เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปว่าจะมีใครได้
ทับตีนคนถ่ายทับตีนคนถ่าย
แต่ ไงครับทีมแชมป์ครับ รู้สึกไงบ้างครับ ที่หนึ่งยากไหมครับ
ธรรมดา
ธรรมดา
แล้วกูจะ
ที่สองครับ
ก็ดีอ่ะก็แต้มก็เท่าอ่ะแต้มเท่าไหม
พี่แซนครับพี่แซนได้ที่เท่าไหร่ครับ
พอยมืดมากกว่าพอยมืดมากกว่าพอยมืดมากกว่า ดูคะแนนดูคะแนนพอยมืดมากกว่า
สนดวงผมมีดวงทำไมอ่ะฝีมือไม่มีมีดวง
ไหนขอดูถ้วยหน่อยครับ
ไม่เกี่ยวกับดวง
ขอดูถ้วยหน่อย
คนอื่นไม่ใช่ของผมด้วยคนอื่น
อ๋อนึกว่าแบบอันนี้ที่หนึ่งแล้วอันนี้ที่สอง
เนี่ยดูมันทำดูมันทำเนี่ยดูมันทำ
เฮ้ยไปที่แจ็คใส่แว่นแล้วอ่ะ
เอาแว่นมาเดี๋ยว
ถามความรู้สึกไงครับ
รู้สึกดีมากครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ครับ
ไมโครเวฟ ยี่ห้อ
ได้ข่าวว่าได้เหมือนกันทั้งทีมเลย
ไมโครแวร์นี่ครับอันนี้เป็น
บางเลยคนนี้ไม่ได้ครับ
อันนี้เป็นสปอนเซอร์ทีม
พี่แจ็คเปลี่ยนไป
ได้ที่สองอ่ะ
นะครับที่ท่านใด
ช่วยถามมาหน่อยค่ะคะแนนเท่ากันรู้สึกยังไงคะ
สำหรับท่านที่เดินทางกลับก็เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับ
พี่สองคนนี้รู้สึกว่าไงครับ
นี่อยู่ทีมไหนนะครับอยู่ทีม
ไม่มีใครเอาถ้วยกลับเพราะว่าเอาถ้วยกลับ
ทีมที่ได้รองแชมป์ครับ
ปุ้ยบอก
ได้รองแชมป์เหรอครับทำไมถึงเป็นรองแชมป์นะครับ
อยากได้แชมป์อ่ะแพ้400 พิน
ส่งพี่ๆได้เพลงนี้แล้วกันนะครับ
400 พินเอง
แต่ว่าแต้มเท่ากันนะความจริงอะเงินต้องหารสองหารแบบว่าเอารวมแล้วก็หาร
เอาทางนี้ว่าไงทางนี้ว่าไง
อันนี้ต้องปรึกษาหารือครับเดี๋ยวรอประชุมครม.อีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอปรึกษาทนายปุ๊ก่อน
ต้องปรึกษากันก่อนใช่ไหม
ทนายปุ๊ครับทนายปุ๊
ไปปรึกษาที่ไหนครับ
ไปปรึกษาที่
มอนเตเนโก
ฮะ
อุ้ย เอาครับตอนนี้เริ่มไร้สาระแล้วครับวิดีโอนี้
เดี๋ยวครับ
มาที่
ทีนี้มากครับได้หนึ่งทีมเดียวกันครับอยู่ทีมเดียวกันอยู่ทีมเดียวกัน
ที่หนึ่งครับทีมเดียวกันครับทีมเดียวกัน
โอนพัฒน์ประกาศ9ครับไทยแลนด์โอเพ่นปีนี้เกรดโอ
เป็นไงครับเป็นไง
ที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับ
เอาลั่นแล้วลั่นแล้วไม่ใช่ลั่น
ประกาศข่าววันนี้ครับนรพัฒน์ลั่นตอนที่หนึ่งครับ
โอ้ ลั่นเองด้วยลั่นแล้วลั่นแล้ว
ลั่นแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโอนพัฒน์ได้ไหม
ให้จำหมด
เล็กไปหน่อยเล็กไปหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเยี่ยวใส่หัวเลยเยี่ยวใส่หัว
อารมณ์เสียมากเลยตอนเนี้ย
อะไรนะไม่ได้
เล่นทับเบอร์แวร์ ขออีกทีขออีกที
แม่เจ้าเบอร์แวร์สองคนเลย